สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาสิพามาเฮ็ดกับข้าวกินคือเก่าเลยพี่น้อง ผัดไตไก่ใส่ผักอีตู่ไทยพี่น้อง มา ว่าแล้วก็ไปเฮ็ดนำกันเลย ผัดพริกก่อนพี่น้องนะ โอ้ย <coughs> หอมหวนหวน ใส่ไตไก่ลงไปเลยพี่น้อง 30 บาทนะเนี่ย 30 บาท บักหลายนี่พี่น้อง ผัดไตไก่ใส่ผักอีตู่ไทย 30 บาทพี่น้อง ใส่น้ำซุปลงไปหน่อย พี่น้อง ใส่ถั่วลงไปบัดนี้ ผัดไตไก่ใส่ผักอีตู่ไทยเนี่ย มาบัดนี้ใส่ผักอีตู่ไทยพี่น้องเนี่ย ผักอีตู่ไทย ถ้าภาษาไทยเขาเรียกใบกะเพรา แต่ว่าภาษาลาวเขาเอิ้นผักอีตู่ไทยพี่น้อง เนี่ย โอ้ย น่ากินบ่พี่น้อง ผัดไตไก่ใส่ผักอีตู่ไทย เรียบร้อยบัดนี้ มากินนำกันเด้อบัดนี้พี่น้อง มา มา